สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ได้เห็น แล้วก็ได้กลิ่นนะฮะดอก นะสีเหลืองๆนี่นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรนะฮะ กลิ่นมันหอมดีนะฮะคุณผู้ชม อยู่มานะปีที่3แล้วเราเพิ่งจะสังเกตว่าต้นนี้มีดอกด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะดอกประมาณนี้นะครับ หอมมากนะฮะ ใครรู้บ้างก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะคุณผู้ชมนี่นะครับผม คือดอกเขาเต็มต้นเลยนะครับทั้งต้นเนี่ยนะฮะ มาพร้อมกับ นะ การแตกใบใหม่นะฮะ เพิ่งจะผลิใบใหม่เลยนะครับ ป้าที่บ้านตกลงมันคือดอกนี้แหละหอมมากเลย
หอมนี่แหละค่อยได้กิน
นึกว่าหอมมาจากไหน
ต้นอะไรมืด มืดรู้จักไหม มืดดอก ฮะ ต้นประดู ดอกมันหอมหอม
นะส่วนที่อยู่นะระหว่างบ้านป้าอ้วนสองหลังนี่นะครับ สนฝรั่งเศสนะฮะออกดอกแล้วนะเป็นดอกสีขาวๆคล้ายๆขนมปุยฝ้ายนะฮะ แปลกดีนี่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับ
นี่ไงด้านนี้ก็ออกเลยนะ
จริงเหรอ นี่คืออยู่ระหว่างนะบ้าน
จะออกเยอะกว่า
อิฐดินประสานนะฮะ กับบ้านนอกดาวตรงนี้เนาะ <laughs> เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเนาะนะแปลกดีนะฮะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตนะฮะมะม่วงป้าอ้วนนะครับ เมื่อวานนี้อัปเดตไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ แต่ยอดวิวได้แค่400นะฮะ <laughs> เอ้าตรงนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งเหรอเนี่ยโอ้โหอันนี้ดอกเยอะกว่าต้นนู้นอีกนะ ปาด FC ดูนะฮะกลิ่นหอมตลบอบอวนไปหมดเลย โอ้โห กลิ่นแรงมากนะฮะ ถ้าไปสกัดทำโลชั่นทำน้ำหอมทำครีมเนี่ยโอ้ น่าจะ ขายดิบขายดีแน่ๆเลยนะฮะ กลิ่นออกแนวน้ำหอมเลยนะฮะ ป๊าด มาดูน้องมะม่วงนะครับอ้าว <laughs> เดี๋ยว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  เฮ้ย อะไรกันเนี่ยมีการจองแล้วเหรอมีการเขียนชื่อไว้ด้วยนะฮะ เปรี้ยว ห้ามนะไอ้ยะ โอ้ยจองแต่ลูกใหญ่ๆเลยเนาะ คนสวยของเรานะฮะอ้าว เต็มที่ <laughs> เอ้ยเปรี้ยวเอ้ย คิดไปได้นะฮะ ลูกใหญ่นะฮะคุณผู้ชมถูกจองหมดแล้วนะครับ แน่จริงทำไมเปรี้ยวไม่จองลูกข้างบนด้วยนั่นนะไม่ปีนขึ้นไปเขียนนั่นนะ <laughs> นะข้างบนก็มีลูกใหญ่นะ โอ้ยิ่งลูกนี้สวยมากเลยคุณผู้ชมดูนะมันออกสีเหลืองแล้วนะฮะ โอ้ลูกนี้ก็สวยนี่ นะฮะมาต่อที่ ด้านหน้าออฟฟิศนะครับแปลงผัก นะแปลงน้อยๆ4แปลงนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มงอกแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นขึ้นช่ายหรือเปล่าเนาะ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นผักบุ้งนะฮะแล้วก็ถั่วผักยาวนะครับ ถั่วที่โตไวมากนะครับผม แปลงนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมไม่งอกอ่ะ น่าจะเป็นผักชีนะฮะแปลงนี้เป็นผักชีนะงอกแล้วบางส่วนนะครับ ส่วนแปลงนี้รู้สึกจะเป็นดอกไม้นะ นี่งอกแล้วนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นตะแบกใช่ไหมฮะ นะงอกใหม่แล้วนะฮะใบผลิใหม่นะครับ ส่วน พื้นที่เพาะชำนะครับ โรงเรือนเพาะชำเล็กๆของเรานะตอนนี้ก็ นะ มีการเพาะต้นคอสมอสเอาไว้นะฮะงอกเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราโตกว่านี้สักหน่อยเนาะนะเราก็จะไปหาที่ปลูกนะคุณผู้ชม อันนี้รู้สึกจะเป็น นะไอเดียนะฮะ ของแม่ดามั่งที่เอาคอสมอสมาเพาะตรงนี้นี่นะครับ แต่คนที่เป็น เจ้าไอเดียนะที่คิด นะก็คือลุงช่างนั่นเองนะครับ ทางนู้นทำอะไรกันเนาะนะฮะ ทีมงานดูแลบ้านป้าอ้วนนะครับ ติดลูกบิดแปลว่าเมื่อก่อนมันเป็นลูกไม่บิดบ่ นะต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะหน้าบ้านป้าอ้วนนี่นะครับ ต้น มะยมนะฮะ มะขามนะครับ
แม่นทุกวัน
แล้วก็ มะนาวนะครับ ปลูกใน นะบ่อซีเมนต์ในอ่างซีเมนต์แบบนี้นะฮะ
ไปเรียนมากกับเราพัน
อย่ามาเว้า
<laughs> อย่าว่าความจริง
เขาบอกว่าเขาทำทุกวันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมาบอก เจ้าก็ได้เนาะ
ทำทุกวันเลยเหรอ
เขาบอกว่าเขาทำทุกวันวันนั้นไปโกกอกอย่างดึกอ่ะ
อย่ามาเว้า ผู้เจ้าให้ได้เดือนละ5,000ผูก
มีอะไรกินบ้างในตู้เย็น
ตู้เย็นไหนเรียกว่า
<laughs> เอ้าทำไมไม่เสียบอ่ะ
เอาไม่เสียมันเสียนะ
ก็เพิ่นบอกว่า
มันจะเสียนะตู้เย็นอ่ะเสียไปเลยมันกินไฟแค่เดือนละ20 บาทเอง
ไม่มีคนไอ้นี่เพิ่นก็เลยถอดมันไม่ได้
ไม่ตู้เย็นจริงๆนะพี่เคยลองแล้วที่กรุงเทพน่ะ
ไป
แต่ว่าอันนี้มันเครื่องใหม่นะ
พังไปแล้ว
เครื่องใหม่เครื่องเก่าพกเป็นบอก
เป็นถ้าไม่เสียบอ่ะ
ถ้าเราใช้งานแล้วอ่ะ
ถ้าใช้งานแล้วต้องใช้ตลอดเลย
ยามันหมดแล้ว
บอก
จริงลองดูก็ได้เนี่ย
ก็ผู้เจ้าเพื่อนเนาะ
บ้านเติมพลังบวกนะ ครับ
เราก็ถูกเลยนะคะ บ่าวมืดก็ทำอันนี้ก็
ถูๆไถๆก็ได้1,100จะแก้แค่จะแก้คำครหาเขายังไงเนี่ย
เอาจะไปแก้ทำไมล่ะ
โมเมนยาหม่องนะอะไรพร้อมนี้
เมิด ลบลบอู้อู้อะไรนะ อะไรนะ จำไม่ได้ละ หาว่าบาปเฮา เฮาสิบ่หายเลขตุ๊กตานะ
โอ้ยบ่มีหยังยังตอนนี้แม่โค
ว้ายอยู่เฮือนเฮามีฮอตบาร์บี้พุ
โอ้ยบ่เหลียเขาเล่นแม่โคดำ
โอ้ย ไม่ได้น่ารักเลย
เปียเอปุ๊ต้องบอกว่าเดี๋ยวไม่ให้ไปเซเว่นนะบอกงี้สิ
เออเราไม่ให้ไปเซเว่นเราไม่ให้ไปโลตัสด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรเราจะไปถูกดีถูกดีอยู่ใกล้
เธอไปเลยถูกดีเราจะไม่ให้เธอไปเซเว่น เสร็จแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
พี่น้องเอ้ยกับมือกับบ่ครบ
ชวนช่างไปโซเลกันไป สวัสดี
อย่างเงี้ยเราทำหรือคนสวนทำปุ๊
หืม
คนสวนนั่นแล้ว
คนสวนเนี่ยคนไม่มีคนสวนครับบ้านหลังนี้
ที่มาเฮาไปซ้ำกันยังว่าคนสวนกันยังว่า โมเมนเฮาแล้วไปทางบ้าน
นะ
ไม่ใช่เรา
เนี่ยต้นนี้ก็งอกแล้วนี่นะหลังจากที่มันเหมือนกับจะไปไม่รอดนะฮะ ผลิใบใหม่แล้วนะ เติบโตแข็งแรงต่อไปนะ เมื่อกี้เสียงใครมาจากนู่นในครัวนะ
ใครจะกินผัดกะเพราบ้าง
อยู่คนเดียววะในครัวนั่นนะ
ใช่เหรอ
บาวนาตะโกนมาคนเดียวเมื่อกี้ไม่มีใครคุยด้วย
เออ
โอ้กะเพราแดงเหรอ
เออ
เออเอาไปปลูกไว้ข้างครัวนี่
เยอะแยะ
โอ้ กำลังหอมเลย
ค่อยนะค่อยตัดกิ่งมันเห็นแตกเยอะ
อ่ะโอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเมาะแม่แม่ไปลุงป้าไม่อยู่ก็ ถ่ายกันเองนี่แหละนะฮะขอบคุณที่รับชมเสือพาไปสวัสดีครับ
เข้าไปไหน